สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ เอ้ย นานแล้วไม่ได้เจอนะ ผ่านมาก็เลยแวะสักหน่อย นี่นะคะ แวะบ้านย่าหนิงนะทุกคน ย่าหนิงบอกว่าเพิ่งเกี่ยวข้าวค่อยว่าเจ้าเสร็จตั้งนานแล้ว
โอ้
<laughs>
ไม่ได้เจ็ดแล้ว ข้าวก็ดำล่าดิ
อ๋อ
ดำลาไม่ได้อันนี้เด้อ
เจ้าดำเอาบ่ย่าหนิงนี่
ดำเอา
สมพ่อก็ยังมาเบิ่งต้นข้าวคือข้าวอันดำค่อยว่าเบิ่งโกข้าวคือเป็นโกเป็นโกนะ
ดำเอา
แม่นถ้าเห็นเฮายอดนะมันเลยเป็นแถว
แม่น
อื
ดำเอาแล้ววันนี้ก็
ม
ใช้รถเกี่ยว
อ๋อ
เข้างาม ดี เขาก็งามยางก็ได้หลายดี
ข้าวก็งาม <laughs> ยังไม่ได้เก็บเนาะงวดนี้บ่ยะหนิง
ยางก็ได้หลาย อะไร
ยังไม่ได้เก็บเนาะอย่างเนาะ
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเหรอเพิ่งขายบ่
ยังไม่ได้ขายจะไปขายพรุ่งนี้
อ๋อ
โอ้ขายมะรืนนี้
เอา คือเก็บมือนี้แล้วขายมือ
ขายไม่ค่อยเก็บวันอาทิตย์
โอ
ค่อยจะไปขายวันศุกร์เพราะว่าค่อยไปขายโรงงาน
้ อ๋อเออเจะไปขายไปส่ง เออค่อยลืมว่าเจ้าไปส่งโรงงาน
เออ ได้34กระสอบ
โอ้
30
เอาทองของเจ้าของไปส่งบ่
เออ
เนี่ยนี่นะคะ อันนี้นะเพิ่งเอาเข้ามามื้อนี้บ่
เออเพิ่งเอาเข้ามาวันนี้แหละ
โอ้
เพิ่งเอาเข้ามาวันนี้แหละ
อืม ค่อยยังกังวลอยู่ค่อยก็เกี่ยวข้าวฝนจะตกห้ำข้าวค่อยบ่ พอแทนมาเฮ้ยฝนสิมาบ่ฝนสิมา
เข้าก็งามแท้ๆโอ้ย
<laughs> งาม คักหันแล้วเฮ้ยเขา หาใครอยู่มันยังอยู่ในจะมีห่วงฝนก็ดอเนาะ
เออ
หาแต่ว่าตะลมแต่ว่าตะหนานเนี่ยมันก็ละนานแห้งอยู่ได้ยายหนิงเอ้ย
งานแห้งก็มืออันนี้เราออกไปยายไว้
อ๋อ
หลังบ้านอีก
โอ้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 
ปูนที่หลังบ้านก็เอาไปยายไว้
อืมอืม
เราอ้อยายอยู่
เออเห็นว่าตะแล้วนี่จะมันละหนาโพดละนานแห้ง
โอ้ยมันไม่แห้งจะเยอะแล้ว
แม่น <laughs> เออเนาะเห็นกะฝนมีตัวก็ใหญ่มาทางหน้าพี่เนาะ
อันนี้เชื่อ เออยายไปข้างล่าง
อืม
แต่แดดแน่นะเขาว่า
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าว อันนี้ข้าวกลางนะทุกคน ถ้าเป็นข้าว งันคือข้าวก็ขอ เราก็ แต่ก็เริ่มก้มแล้วล่ะ ของหลายๆเจ้า แต่อันนี้ข้าวนี้จะเกี่ยวก่อน แต่ข้าวนี้เอา นุ่มมากนะ แบบถ้าเราเอาไป นึ่งกันนี่คือไม่ต้องหมานานเลยไม่ต้องแช่น้ำนาน เราแช่แค่
เพราะว่านิ่มกว่าข้าวก็ขออีกเนาะ
นิ่มกว่ายานิ้งมันนิ่มกว่าอยู่แล้ว แช่แป๊บเดียว ก็ขอก็เม็ดสวยแต่ว่ามันจะ ไม่นิ่มเท่าข้าวนางเตี้ยเนี่ย จังว่ามืดฝนเอาเด้บ่ข้างเด้เนาะว่าแล้วได้กินข้าวฝนห้ำแล้วพอแห้งเอาปีนั้นก็คือได้ยินหนิงเอ้ยค่อยเกี่ยวรถฝนห้ำสองมือสองคืนเลย
อื
ค่อยก็
ม
มีแบบเฮาเกี่ยวเสร็จแล้วมันมาตกน่ะนะ
ไม่ได้ว่าเจ้าเราค่อยคือเดียวละ
แล้วก็บัดนี้ก็พอพี่ก็ไปเอ็ดซาวตะคือตะพานอะไรยินหนิงเว้ย
คือเดียว
แล้วก็ไปย่อขึ้นละอ๋อจะว่าห้อยเกี่ยว
เอาไปเอาขึ้นข้างหน้าเอาขึ้น
แม
ไว้แล้วก็ตกแล้วไปซีนเสด็จซีนโอ้
่น และ คัดเอวเธอได้อันเกี่ยวเพราะหลายคนแล้วบัดไปฟีนแล้วโทเฮาแล้วไปเอายกหุ่นนั้น
เออ
เข้าเต็มน้าเฮ้ยเนาะ
คือเดียว
ยายปู้เขาพัดเฮ้ยยายหนิงพัดแดดเธอจะเจอได้บุญหลายได้ฝนตกห้ามยาแล้วก็แดดเธอได้ตะเข้าแล้วก็บัดบ้านเฮาไปขายน่ะมีแต่ความชื้นเลยได้
จน อืม อืม
เออเนาะเขาว่าใครแน่จะเนาะบุญหลายตัวเว้า
เออ
มันเฮาได้พึ่งแดดสิเด้
อืม
เนี่ยยายหนิงใช้รถเกี่ยวนะคะ
ทีนี้จะแยกเอา คู่เอาคู่เอาไป เพิ่งเอามาลงมาหากระซังนี่เดียวอยู่
ทั้งหมดเนี่ยอ่ะมันเป็นอุ้มบ่ยายหนิง
เออเป็นอุ้ม
อ๋อเป็นอุ้ม
ได้สามอุ้ม
โอ้ โหได้เยอะนะโทหน้าฮุกเกษตรน่ะ
อืม
ป้อเนาะยายหนิง
อืม
เออเนาะ
เป็นร้อยกระสอบคุณดิ
ถ้าเราปักดำเอาแล้วเนี่ยเราใช้รถเกี่ยวแล้วมันก็โอเคอยู่เนาะยายหนิงเนาะ
อืม
ถ้าหยอดของพี่ชายค่อยน่ะมันหยอดไม่ถูกจังหวะแล้วโอ้ยต้องได้เอามัดก้าเนี่ยไปแซมเป็นร้อยมัดเลยนะยายหนิงของเขาลุงมิวน่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเราทำ ถูกช่วงมันก็โอเคข้าวหยดนะ
อืม
เอออันนี้เจ้าดำเนาะแม่นความ มีหลายเจ้าที่ไดที่เขาหยอกกันแล้วเขาบอกว่าโอ้ยผิดหวังผิดหวังปีหน้านี่จะดำเขาอ่ะนะ
อืม
เออปีหน้าจะปักดำเอาเขาบอก
ดำเวลาดำแต่เมื่อยเวลาดำเมื่อยแล้วโอ๊ยพี่หน้าเขาจะหยอดพี่หน้าเขาจะหยอด
แต่เท่าก็จะว่านี่ได้เห็นตาบใดยังมีแห้งอยู่นี่ระดำอยู่นี่ละมันเว้า เออมันเว้าน่ะ
แม่นค่ะ
กระเท้าหมดแห้งเอ็ดพุ่นละยังยอดน้ำหมู
เออ
กระเท้าหาจ้างคนไม่ได้แท้ๆละจำเป็นละ
เออ
เพราะว่าข้าวดำกับข้าวหยอดเนี่ยมันจะผิดกันมาก
เออ
แต่ถ้าเขาทำถูกช่วงก็งามแน่เนาะข้าวหยอดก็เนาะ
เออเขาหยอด
งามถ้าทำถูกจังหวะถูกช่วงของมัน เนี่ย ผู้ มุดมากินตั๊กแตนนะ
ตั๊กแตนทั้งหมด
แมน ตั๊กแตนน้อย เนี่ย ถ้าใช้รถเกี่ยวก็ง่ายแบบหนึ่งง่ายคือเราแค่ตากเฉยๆตากแล้วก็เก็บ แต่ถ้าเป็นช่วงฝนเนี่ยก็โอ้ช่วงหลังเนี่ยเห็นเขาแล้วเก็บเข้าเก็บออกเก็บเข้าเก็บออกอยู่ได้ <laughs> ช่วงฝนตกอะ
อืม
ตากได้นิดเดียวเอามืดฝนมาแล้วรีบเก็บข้าวออก
อื
<laughs>
ไปตะอยู่หน้านั่นละไปตะอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นอันตะอยู่ในเฮือนคะแนมันมีแน่นนันกระดอ
เออไปตะอยู่ในเฮือนละคอยสะคอยเอ็ดคอยนี้ไป
พึ่งร่มไปเนาะ
เออเพิ่งล่มไปอันนั้นก็เราเอาไปตะอยู่หลังเฮือนแบ่งไปตัวนั้นตัวนั้นน่ะเอ็ดเผือเอ็ดคนละวักคือว่ามีได้ยาเลยได้ลก
อืม อ๋อ โอ้
ยาเก่งมีได้ยาเลยซุ่มนี้พี่ได้ลก
แล้วเคยเอกคนละวะ
อันนี้พี่ได้ลกยาเลยได้
เออ
ก็ยังเท่านี้
ค่อยยังว้าวกายไปเอออันหน้าย่าหนิงก็หกหกอยู่เนาะตัวบ่
เอ อคะแนนพวกข้านั้นมันแค่เขาน่ะ
แม่นเนาะ
เออ
โอ้ยเขามาเห็นว่าอันนั้นแห้ง
เขาเห็น เอ้า ยาพวกเขานั้นมันแล้วเป็นเข้าเนาะเออ
เฮ้ยมันมาหกบัลลาเด้ย่าหนิง
เออ
อืม มาหกอย่าบัลลาเห็น มันก็ได้เข้าอยู่หกบัลลาพี่น่ะย่าชะนู
อุ้ยเจ้าเห็นค่อยดำที่บอกมึงค่อยดำที่แรกเจ้าไปเบิ่งอยู่บอก
คอยไม่ได้กาย
โอ้ ตายคืน
โอ้
ตายคืนเปื่อยว่าตาค่อยเป็นผ้า
เป็นภาคเนาะ
เออมันหาก็ฟื้นได้ห่าวนี่มันค่อยถือว่าสุดยอดแล้ว
อื แมนความ
อืม
ก็ถือว่าได้หลายอยู่
ถือว่าได้หลายสุดยอดแล้ว
อืม แก้วแก้วแก้ว
เรื่องว่าปลาลงมา
เอามาแล้วนะไปขอน่ะ หน้าห้อยอยู่นี่ได้ประขอ
ดู
เนี่ยก็พอนะ
ปลาคอมาแต่สะบ่
เอามาแต่ช้านี่ห้อยอยู่นี่
โอ้
แล้วไปเอาปลาด้วนจันอีเดี๋ยวนี้นะตัวห้าวนี่วะได้แล้ว
ปลาเขาดูดบ่ยาหนิง
แล้วก็ไปเอาอี เขาเขาเชื่อมองมันป่าอยู่ได้สะเลยค่ะ
โอ้ โอ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
้
เออนะปลาคอนี่ห้อยอยู่นี่
โอ้
เออ
ใส่มอง
เออ
แต่ไปใส่แถวห้วยทรายก็ถูกเลย
เนี่ยได้แล้วตัวหนึ่งบ่
ได้แล้วตัวหนึงตัวห้าวนี่วะปลาด้วนจัน
แน่ไปเอาเถอะแม่
ไปเอาอีกว่ะ
โอ้ยวันมัน
มันเพิ่งไปครบเด้ตัวเอา
ว่ามึก10 กิโลนั้นต่ำจะเมื่อก่อนแล้วมันมองว่าเอ็มหาด
เออ บอกเขาก็บอกนะแม่ปลาหมึกตำหม้อห้าได้พ่อวันนี้แม่
เดี๋ยวเราไปที่เรื่องก็ยังคือมันพระ
อืม
คือป่าพระอะไรวะ
เออ
มองสีไปไม่ได้หรอกไม่ได้หลายหรอก
โอ้ปล่อยปล่อยปลาหมึกปลาบึกปลาบ่
อืม
อืม
มองสีมันก็จะนั้นแล้วมันก็เลยมีห้าวนั้น
อืม คือปลาบึกก็บึกเอา
เออพอเอาลูกตัวใหญ่นะ
อืม
มองสี
โอเคค่ะเนาะก็ผ่านมาก็
มองน้อยนะมันอีดอก มีอยู่ดอกของปลาน้อยนะ
ถามข่าวข่าวสารทุกข์สุขดิบ
แต่ก็ว่า มองสีอะไรเด้อ
อืม
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน
ก็ยาจาให้พูดอยู่